หญิงหรือผู้ชายครับ
อ๋อมามือคนเจ้าเซาเซ่ให้โชคให้ลาบลูกหลานบอกเนาะ
อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ทั้งหญิงทั้งชายอย่าตากับยายค่ะ
ตากับยายที่เข้าเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
มาทั้งตากับยาย
มาตั้งตากับยายอายุเท่าไหร่ครับ
ตายาย
อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุมากไหมคะ100 ปีแล้ว
100 ปีแล้ว
จ้ะ ฮะอยากกินลูกบอกอยากกินหมากใช่ไหมโอ้อยากกินหมากใครมีหมากบ้าง
อยากกินหมาเขาอยากกินหมานี่อยากกินหาหมาให้หน่อยหาหมาให้หน่อย
เดี๋ยว
เมื่อสักครู่เป็นไรครับยาย
ไม่ได้เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรรู้ตัวอะไรไหม ไม่รู้
มีคนมากดบ่าสองข้างเมื่อกี้ตาประใหญ่แหละเนาะตา
เหมือน อ๋อเหมือนมีคนมากดบ่าทั้งสองข้างมันหนักอึ้งเลยใช่ไหมยาย
หนักอึ้งเลย
มันคนเขียนแล้วนี่เอา
นี่ชัดเลยนะ
ตัวไหน
ชัดเลยนะนี่ตรงนี้นะพี่น้องเอ้ย
85 ใช่ไหม พี่น้อง
นี่ ตรงนี้นี่มีสองตัวนี่
ไหน
ครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อคลิปที่ผ่านมาเราพูดถึงไหโบราณได้ตัวเลขกันไปแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นไหโบราณที่ว่านี้นะครับมีอยู่16ใบด้วยกันนะครับระหว่างนั้นนะครับ อยู่ๆยายคนหนึ่งมีอาการแปลกๆมือสั่น ตัวสั่นแล้วครับโอ้โหสั่นอย่างนี้เลยชาวบ้านก็เข้าไปใกล้ๆไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นอายุเท่าไหร่ชาวบ้านเชื่อว่า ตายาย ผีไหโบราณเข้าสิงร่างเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เครื่องมือมาตรวจสอบ
รางวัลที่หนึ่งได้ยายเด้อ ขอรางวัลที่หนึ่งนะยาย เจียรอเด้อบัตรเจียตา
บัตรเหี่ยวบัตรไว้ตรง
เจ้าเกิดบัตรเจียรอเต้
ถามดูเด้อถามดูเด้อใจเย็นๆถามดู ว่ามาจากไหนอะไรมาจากไหน
ไม่ต้องข้ามแกก็โม
ถามดิทำมาจากไหนอะไรยังไง
จ้ะ
ไหน
แม่โมไปนะ
ลูกหลานจะทำตาม
โมไปนะ โมไปบอตะกัว
แปลให้หน่อยเด้อแปลให้หน่อย
ตา
เขาบอกว่าอะไร
ต้องปีมากับตากับยาย
มากับตากับยาย
มาจากบอตะกัวบอตะกัวภาษาไทยว่าอะไรล่ะ
ไม่รู้ครับ
กาโคกจ้ะ บอตะกัวก็ตรงนี้เลยจ้ะป่าตรงนั้น โมระไม
ตาม
ฮะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
มือคนเจ้าสเซ่ให้โชคให้ลาบลูกหลานบอกเนาะ
อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ทั้งหญิงทั้งชายอย่าตากับยายค่ะ
ตากับยายที่เข้าเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
ตากับยาย
มาตั้งตากับยายอายุเท่าไหร่ครับ อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุมากไหมคะ100 ปีแล้ว
100 ปีแล้ว มาอยู่นี่นานยังครับแปลหน่อย
โมยูร้อยยาย
คนธรรมดาค่ะ
ตายายมานานหรือยัง มาอยู่นานหรือยัง นานแล้ว แล้วจะ
ตายายก็จะเล่นไงใจ
ตาเจ้าสดับ
ยายไงคลั่งกันได้เนาะคนเจ้าจะมา
ตาตะบานยายตะบาน
ตายาย
ก็อย่างนั้นตอนนี้มือ
อยากมาอยู่ข้างนอก
จะอยู่ยังไง
มาจากบอตะกัว
อยากกินลุงบอกอยากกินหมากไหมโอ้อยากกินหมากใครมีหมากบ้าง
อยากกินหมากเขาอยากกินหมาก หาหมาให้หน่อยหาหมาให้หน่อย
เอาหมากให้
หมากก็เอามาให้
หมากนะมีไหม
หมากใหม่มีไหม
เอ๊ะ
ไม่ยากหรอกลูกหลานเอามาให้
อยากกินหมากอยากกินหมาก
กินหมากยายอยากกินหมาก
กินหมาก
ยายอยากกินหมาก
แล้วตายาย ให้โชคให้ลาบลูกหลานบอก
มันทำเอาบะออยบา
โอ้ยบ่อ้อยคนเจ้า
มายายตาตะโกนเลยนะ
ก็นู่นนู่นข้างนอก
แกมาดูแกไม่ใช่ค่ะคนค่ะ
แกอยู่
ธรรมดา
ก็มาดู
เป็นเลยใช่ไหมนานแล้วยังที่เป็นแบบเมื่อกี้
จ้า
ไหโบราณ
จ้าแกก็เป็นคนสั่นด้วยแกก็เป็นคนสั่นด้วยเกิดเยอะๆพอ
เบิ่งตามดูมาจากไหนแบบไหนตามดูดิ
ถามมาจากบ่อตะกัว จ้าตายายมาจากบ่อตะกัวมาอยู่นานแล้ว จ้า
จะให้โชคให้ลาภ
จ้าจะให้มาให้ ลูกหลานจ้า
หายแล้วหายแล้ว หายแล้วหาย
หายยัง เคี้ยวหมากเอาเคี้ยวหมาก อ๋อเอาหมากใช่ไหมเอาหมากมาแล้วน่ะ
เดี๋ยวกินหมากก่อนไหมยาย
เจ๊ให้บอกเจ๊ให้บอก บอกอยากจะถามดูว่าจะเอาตรงนี้ไว้ที่ไหนตรงไหนตรงไหน
อืม
เราไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยออกแล้วใช่ไหม เมื่อสักครู่เป็นไรครับยาย
ไม่ได้เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรรู้ตัวอะไรไหม ไม่รู้เมื่อกี้ยายไปไหนฮะเข้าไปทำไม ไม่รู้ตัวเลย
เพราะแกว่าอยู่ดีๆแกสั่นขึ้นมาเลยเมื่อกี้นี่
ใช่ไหม
ได้สติไหมยาย จำอะไรได้ไหม
มันวูบเลย
เหมือนวูบ
อ๋อวูบเลย
เหมือนวูบ ไม่รู้เรื่องเลย จำไม่ได้นะ
ออกแล้วก็จำไม่ได้
อ่ะให้กินน้ำหน่อย
มีคนมากดบ่าสองข้าง
เหมือน
ตาประใหญ่เลยเนาะ
อ๋อเหมือนมีคนมากดบ่าทั้งสองข้าง มันหนักอึ้งเลยใช่ไหมยาย แต่ไม่รู้ตัว เราพูดได้ยายเมื่อกี้เนี่ยพูดอะไรรู้ตัวไหมว่าพูดอะไรบ้าง
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ป้าพูดอะไรมา
อ๋อแต่ว่ายายเนี่ยเหมือนกับมีคนมากดบ่าไว้
ใช่
ทั้งสองข้างเลย รู้แค่นี้ ยายมาจากไหนครับ คุณยายอยู่บ้านไหนมาจากไหน
อยู่บ้านอำปึน
บ้านอาปึนอ๋อยายอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
67
67 ปี ชื่อเล่นชื่ออะไรครับชื่อจริงก็ได้ชื่อเล่น
ชื่อยายตอด
ยายตอด
จ้ะ
อ๋อยายตอดอายุ67 ปีเนาะ ยายตอดนะครับ
ชื่อจริงชื่อสมคิด
สมคิด
ยายสมคิด
ยายสมคิดยายสมคิดนะครับ
ยายตอดนะครับ
ค่ะ ภาพยายแข็ง
อ๋อจะมาขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่ถืออะไรเลยใช่ไหมไม่มีทรงไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีทรงธรรมดา
ก็ธรรมดามากราบขอพรขออะไรเงี้ย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพ
พอนั่นไป
ก็นั่งไปนั่งไปก็อยู่ดีก็เหมือน มีคนข้าวเหมือนข้าวเนาะ
มันเหมือนเขาจับบ่าเราแยกอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนจับบ่า
ด้วยอะไรประมาณ
แล้วความรู้สึก
มัน
มืดไหม
ครับ
มันแบบมันทึบมันมืดอะไรเลย
มืดตึบเลย
เหมือนตึบเลย
ข้างในนี่มีอะไรบ้างครับ
ไม่รู้เหมือนกันไม่มี
ขายดีแล้วตอนนี้
เอาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วนะครับหลังจากนั้นมีพ่อหนุ่มกลางคนใช้คำว่าพ่อหนุ่มกลางคนหน่อย <laughs> อายุราวๆกันนี่แหละประมาณ 40-50 ปีเนี่ยไม่ได้ถามอายุเท่าไหร่นะครับก็เห็นตัวเลขเห็นตัวเลขในไหล่ะครับ อ้าวเห็นตัวเลขในไหมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ
มันคนเขียนแล้วนี่
เอา
นี่ชัดเลยนะ
ตัวไหน
ชัดเลยนะนี่ตรงนี้นะพี่น้องเอ้ย
85 ใช่ไหม พี่น้อง
นี่ ตรงนี้นี่มีสองตัวนี่
ไหน
ครับเหมือน
เอาชี้ดิ
คนเขียนเลยนะ
ชี้หน่อยชี้หน่อยชี้หน่อย
085วันนี้ครับ
085
ครับนี่ เนี่ย
เตือนท่านหน่อย085ใช่ไหม
นี่ 085นี่
085
ครับ
โอ้
เหมือนมากเลยชัดเลยผม202หรือ2282นี่
ตรงไหนตรงไหน
นี่ครับนี่ตรงนี้ครับ โทษด้วยครับนี่ตรงนี้นี่
ไหนไหน
นี่ตรงนี้ครับ
โอ้ขออนุญาตด้วยครับ
ครับผมนี่ตรงนี้ครับ
ไม่ให้เบิ้ง
ครับ
ให้สี่ไหมมึง
ชัดเจนเลย นี่ครับนี่2 8หรือ0ผมไม่ทราบ2ครับ ชัดมากเลยนะ2
2
0
0
2
202
ครับ
202กับ 202มีใครเห็นเป็นอย่างอื่นป่ะครับ
ครับ มีไหม
<laughs>
นี่ครับชัดเลยนี่ 202นี่
เนี่ย 202อยู่ตรงนั้นเขียนแบบ ชัดเจนมาก
ครับ วัดดวงเอาครับผม
อ๋อนี่ว่ะ
ครับ
ที่เห็นมึงนึงนี่นะ
ครับ
โอ้ศูนย์ยังกันนั่น
085
085
202
202
ครับผม
โอ้โห
นี่ลาห้วย981
อ๋อ เนี่ยยังกันอีก
เห็นยังก็ ยอยมุ้ยเนาะหรือพี่เอาพี่น้อยพอจี
หายได้ละบ่น่ะ ฮะ ยังได้ยังน่ะ
พี่น้อย
ได้ละมันบ่ได้กับโต๊ะกับโต๊ะอย่างหายเขียนได้ที่เขียนได้น่ะ อ๋อต้องเป๊ะเลยมันบ่นี่
ครับ
ตรงเป๊ะเลย085เอาค้างไว้น้อยๆค้างไว้อีกแน่ค้างไว้อีกแน่ ไปเลย
มีละ02
เอา
น้ำปื้น
บ้านอำปื้น
ตำบลตากูก
ตำบลตากูก
อำเภอขวาว
เอาต้ามันว่าอยู่ตำบลเอาบ่แม่นตำบลแต้นบ่
บ่
นี่ไหม
ตากูกอำเภอขวาว
เอาตกลง
เขตติดกัน
เป็นไงบ้างครับสำหรับ ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ตอนยายที่พูดไปตอนยายที่ ชาวบ้านเชื่อนะผมไปสัมภาษณ์ดูว่ายายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นยายนี่ไม่รู้เลย ไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นแต่นะครับ อันนี้หลายคนไม่สนใจมันต้องสนใจตัวเลขสิใช่ไหม หนุ่มใหญ่นะไปเจอตัวเลขในไห ไปเจอตัวเลขในไห085ไม่รู้ใครจะเห็น เหมือนกันหรือเปล่าถ้าใครเห็นต่างจากตัว085นี่บอกด้วยนะครับ085นะที่เขาเห็นนะครับ085มันคล้ายๆกับตัวเลขธูปเลขธูปได้095แต่ในไห นะครับชาวบ้านไปเจอก็คือ085น่าคิดนะตัวใกล้เคียงกันซื้อขึ้นหรือบอ <laughs> แต่มีศูนย์ด้วยไหมมีศูนย์นะครับมีศูนย์085กับ095ใกล้เคียงกันและอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชาวบ้านเห็นนะครับคือ202 202เอามีศูนย์อีกแล้ว202มันตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ202และตรงจุด202เนี่ยท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่เนี่ยเห็นต่างไปออกจากตัว202ก็ ว่ากันไปนะครับแต่ชาวบ้านก็แอบไปซื้อไม่ได้แอบหรอกไปซื้อไปเจอในลอตเตอรี่อยู่ลอตเตอรี่ขายแผงลอตเตอรี่มาแหม แผงลอตเตอรี่ผมก็ยังเชื่อเหมือนกันนะหูตาไวมากเลย <laughs> แผงเต็มแผงเต็มสถานที่เลย085ได้มัน1ใบแต่ไม่มี202ก็คงจะได้แหละเอาเป็นว่านะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางนะครับเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยายก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเท่าที่ถามเนี่ยท่านไม่รู้เรื่องเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ชาวบ้านที่ไปพบที่ไหโบราณจะมี085และก็202ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแนวทางนะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วกลางคืนต่อมานะ วันเดียวกันเนี่ยก็มาก็ชาวบ้านก็เชิญร่างทรง มาประกอบพิธีขอ นะเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวาไรตี้ให้ด้วยนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับสนมนิวาไรตี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ